แต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราจะเริ่มจากนวัตกรรมที่อาจจะเปลี่ยนอนาคตของมวลมนุษยชาติ นั่นก็คือโครงการสำรวจดาวอังคารของ NASA ที่ได้ส่งเจ้ายานสำรวจ Curiosity ไปลงสู่พื้นผิวดาวอังคารได้อย่างปลอดภัยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่จริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกในการส่งยานสำรวจไปดาวอังคาร แต่ว่าที่พิเศษก็คือยานลำนี้มีทั้งความใหญ่ ความหนัก และขนอุปกรณ์ไฮเทคไปมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ที่สำคัญก็คือโครงการนี้มีมูลค่ากว่า 70,000 ล้านบาทครับ เงินมหาศาลนี้เป็นภาษีของชาวอเมริกันนะครับ ถ้าล้มเหลว นั่นหมายความว่าโครงการสำรวจดาวอังคารคงต้องพับไปไม่มีกำหนด เป้าหมายหลักในครั้งนี้ก็เพื่อต้องการดูว่า เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวอังคารหรือไม่ รวมถึงความเป็นไปได้ที่สิ่งมีชีวิตจะไปอยู่บนดาวอังคาร แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นครับ ความสำเร็จครั้งนี้ได้ประกาศศักดาความเป็นผู้นำในอวกาศของสหรัฐที่กำลังมีคู่แข่งคนสำคัญอย่างเช่นรัสเซียและจีนครับ
We're looking good. Coming up on entry. Vehicle reports entry interface. We are beginning to feel the atmosphere as we go in here. It is reporting that we are seeing G's on the order of 11 to 12 Earth G's. Bank reversal 2 is starting. We are now getting telemetry from Odyssey. We should have parachute deploy around Mach 1.7. The parachute is deployed. We are decelerating. Feed shield has separated.
And
We've found the ground.
be advised, we have lost X-band tone.
We're down to 90 meters per second at an altitude of 6.5 kilometers and descending. Standing by for backshell separation. We are in powered flight. We're at an altitude of 1 kilometer descending. Standing by for Skycrane. Skycrane has started.
Signal to Odyssey remains strong.
Touchdown confirmed. We're safe on Mars.
นี่ไม่ใช่ฉากในภาพยนตร์ แต่มันคือเหตุการณ์จริงในห้องควบคุมการส่งยานสำรวจ Curiosity ที่กำลังจะเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการสำรวจอวกาศ นี่เป็นการส่งยานสำรวจดาวอังคารที่มีความซับซ้อนมากที่สุด และใช้งบประมาณมากที่สุดเท่าที่เคยทำมา จุดสำคัญคือการนำยานสำรวจน้ำหนักเกือบ 1 ตัน ที่มีขนาดเท่ากับรถสปอร์ต พร้อมด้วยอุปกรณ์ทดลองไฮเทคครบครัน ลงไปแตะพื้นให้ได้อย่างปลอดภัย ช่วงนาทีสำคัญที่จะชี้เป็นชี้ตายว่างบประมาณกว่า 70,000 ล้านบาทจะสูญเปล่าหรือไม่ คือช่วง 7 นาทีวิกฤต ตั้งแต่ยานเข้าสู่ชั้นบรรยากาศจนถึงแตะพื้น
The top of the atmosphere,
หลังจากเดินทาง
down the surface,
567 ล้าน กิโลเมตรด้วยความเร็ว
it takes us 7 minutes.
13,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Like an airplane, to be able to land in a very narrow constraint.
และจะมี ความเร็วมากกว่านี้ เมื่อถูกดึงโดยแรงโน้มถ่วงของดาวอังคาร
This is one of the
แต่ยานขนส่ง Curiosity จะ
biggest challenges that we are facing.
ต้องลดความเร็วก่อนที่จะกระแทกพื้น ซึ่งจุดนี้ต้องใช้ ร่มซูเปอร์โซนิกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาเพื่อลดความเร็ว
We're going about 1,000 miles an hour. So
แต่นั่นก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้ลงได้ อย่างปลอดภัย
it opens up that fast.
At that point, we have to get that heat shield off.
ขั้นตอนต่อไปต้องปลด
It's like a big lens cap blocking our view of the ground to the
ร่มออกจากยาน และ จุดจรวดที่ติดกับยานเพื่อให้พยุงตัวลอยบนฟ้า โดยสิ่งที่ต้อง ระวัง
This big, huge parachute that we've got,
คือไม่ ให้ยานดันขึ้นไปชนกับร่มที่ปลดออก
so we have no choice, but we've got to cut it off. So the first thing we do is make this really radical divert maneuver. We fly off to the
Getting the rover moving straight up and down so it can
จากนั้นเมื่ออยู่ในความสูงที่เหมาะสม
Eager to descend propulsively in our engine dust cloud.
ก็จะ ใช้สิ่งที่เรียก ว่าเครนลอยฟ้า
That dust cloud would then go and land on the rover.
ค่อยๆ หย่อนเจ้า Curiosity ลงสู่พื้นผิวดาวอังคาร
20 meters above the surface. We have to lower the rover below us on a tether
ก่อนที่จะปลดสายและดีดตัวยานส่ง ออกไป ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลา
that's 21 feet long,
7 นาที
and then gently deposit it on its wheels on the surface.
With the rover, we must cut the bridle immediately and fly the descent stage to a safe distance from the rover.
นี่ถือเป็นปฏิบัติการที่ซับซ้อนที่ไม่เคยทำมาก่อน หลายคนมองในตอนแรกว่าไม่น่าเป็นไปได้ แต่มันก็สำเร็จลงไปแล้ว
There's a lot of intellectual investment. The team has developed a truly fantastic,
อดัมสเตลเนอร์วิศวกร NASA บอกว่าพวกเขาต้องระดมสมองกันมากกว่าที่
novel EDL architecture
จะได้วิธีการนี้
that is the product of our imagination.
มาและมันก็เป็นผลจากจินตนาการ
It is exactly what we think it should be.
และพวกเขาคิด ว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้
And so we are all in on this.
จุดที่ยาน Curiosity ลงจอดเรียกว่า Gale Crater ซึ่งเป็นแอ่งที่เก่าแก่ที่สุดบนดาวอังคาร โดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเคยเป็นก้นทะเลสาบมาก่อน หน้าที่ของ Curiosity คือการวิเคราะห์หินตะกอนเพื่อหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิต โดยมันมีความสามารถในการขุดเจาะลงไปได้ลึก 2 นิ้ว มีอาวุธเป็นปืนเลเซอร์ที่สามารถยิงหินได้ในระยะ 7 เมตร เพื่อทำให้เกิดประกาย และภาพของสเปกตรัมจะถูกวิเคราะห์ด้วยกล้องพิเศษ เพื่อดูส่วนประกอบภายใน โดยในยาน Curiosity มีทั้งสารเคมีและอุปกรณ์ครบครัน รวมไปถึงแขนกลที่จะทำให้มันทำการวิเคราะห์ตัวอย่าง และส่งผลข้อมูลมายังโลกได้ นอกจากการค้นหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตแล้ว ภารกิจครั้งนี้ยังเป็นการปูทางไปสู่การส่งมนุษย์ไปยังดาวอังคารอีกด้วย
I think also as background
ไมเคิลเมเยอร์นักวิทยาศาสตร์
and some necessary steps, we need to make measurements of Mars to understand
ของ NASA บอกว่าเ พื่อ เป็นฐานข้อมูลเราต้องทำการ สำรวจเพื่อให้เข้าใจดาวอังคาร
the planet, not only in terms of the science, but what it can tell us in terms of
ไม่เพียงแต่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แต่รวม ถึงเรียนรู้
what would be the safest way to get to Mars and have humans go there and explore.
วิธี ที่ปลอดภัย ที่สุดที่จะส่งมนุษย์ ไปที่นั่น ระบบขั้น ตอนการส่งยานในครั้งนี้เป็นตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ในการ
And RAD is a great example of
ช่วยหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
one of the things that we're doing that's going to help the science, but also will greatly inform
ไป พร้อมๆกับดูว่าเราต้องทำอะไรในอนาคต เพื่อให้มนุษย์ได้ไปสำรวจดาว
what we need to do
อังคาร
for future human explorers.
ขณะนี้ยาน Curiosity อยู่ในขั้นตอนการถูกปลุกให้ตื่นจากการเดินทางที่ยาวนาน โดยเจ้าหน้าที่ NASA กำลังทำการตรวจสอบระบบทั้งหมดของมันว่าใช้งานได้หรือไม่ จากวันแรกที่ส่งภาพเป็นภาพขาวดำ มาตอนนี้ Curiosity เริ่มส่งเป็นภาพสี และจะส่งภาพแบบนี้ต่อเนื่องในคุณภาพสีที่มีความคมชัดสูง Curiosity มีเวลาในการปฏิบัติภารกิจในการสำรวจดาวอังคาร 98 สัปดาห์ ที่ผ่านมาโครงการสำรวจดาวอังคารของ NASA ล้มเหลวถึง 2 ใน 3 แต่ไม่ใช่ครั้งนี้ ความสำเร็จครั้งนี้ช่วยสร้างความหวังให้กับโครงการสำรวจของ NASA ที่เพิ่งจะยกเลิกโครงการกระสวยอวกาศไป และถือเป็นการประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ของสหรัฐอีกครั้ง หลังจากในช่วงหลังๆ มีคู่แข่งคนสำคัญเพิ่มขึ้นอย่างจีน ที่ดูเหมือนจะไล่ตามมาอย่างรวดเร็ว แต่สำหรับคนทั่วไปบนโลกแล้ว ผลสำรวจจากยาน Curiosity จะเป็นส่วนสำคัญที่จะพิสูจน์ว่าเราไม่ได้อยู่อย่างเดียวดายในระบบสุริยะจักรวาล และการไปตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคาร อาจไม่ใช่เรื่องแค่ในนวนิยาย หรือภาพยนตร์ทางวิทยาศาสตร์อีกต่อไป